ในกลุ่มที่2นะคะจะเป็นการแชร์จากโรงเรียนบ้านขาแหย่งพัฒนาอยู่บนดอยตุงนะคะ จะไปโรงเรียนนี้ต้องขึ้นภูเขานะคะ แล้วก็วิว100 ล้านวิวสวยมากๆ ในหัวข้อ Constructionism จากทุ่งนาสู่ป่าเขา โดยครูฝนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยหัวข้อคือจากทุ่งนาสู่ป่าเขาเนี่ยก็คือ ขออนุญาตอธิบายก่อนว่าเราเริ่มจากทุ่งนาก็คือ ท่านอาจารย์อุทัยค่ะ เรามี คุณครูต้นแบบค่ะจาก สภาการศึกษานะคะ ก็คือท่านอาจารย์อุทัยมงคลศิลป์นะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบนิเวศในนาข้าวนะคะ ซึ่งทางท่านอาจารย์ให้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนว่า เราต้องคุณเป็นคุณครูคุณครูต้องคิดให้ชัด แล้วก็จัดให้ง่ายที่สุดจัดให้ง่ายค่ะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้น้อย ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เด็กๆได้ลงมือทำค่ะ อันนี้คือข้อคิดจากท่านอาจารย์อุทัยนะคะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยค่ะเริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ ใช้ทฤษฎี construction เนี่ยเมื่อปี 2545 นะคะ โดยการนำของท่านอาจารย์อุทัยเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านอาจารย์อุทัยก็ เกษียณอายุราชการนานแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านอายุ 70 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ท่านก็ไปพักผ่อนกับลูกๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแต่โรงเรียนของเราก็ยังดำเนินการ ตามแนวคิดนี้อยู่นะคะ ซึ่งการจัดกิจกรรมของทางโรงเรียนนะคะ เราก็ได้นำกระบวนการของท่านอาจารย์อุทัยอะค่ะ มาปรับให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนเรา ก็คือโรงเรียนเราอยู่บนเขา กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ต่างๆของเรานะคะ ก็จะมีในพื้นที่ของโครงการพัฒนาดอยตุง แล้วก็อยู่ในส่วนของหมู่บ้าน ซึ่งเด็กๆของเรานะคะเป็นชาวเขา 100% ค่ะ มีเพียงแค่ไม่ถึง 1% ที่จะเป็น เด็กที่ไม่ใช่ชาวเขา อาจจะเป็น ลูกหลานของเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพียงเล็กน้อย ดังนั้น กิจกรรมที่เขาเรียนแล้วก็แหล่งเรียนรู้เนี่ย ก็จะเป็นในชุมชน อย่างเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็ทางพื้นที่ของโครงการเนี่ย ให้ความอนุเคราะห์กับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีในเรื่องของการเรียนรู้ อย่างภาพทางด้านบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของโรงงานกระดาษสา เด็กๆสามารถไปศูนย์งานมือที่ 52 ไร่ก็คือพื้นที่ของโรงงาน ประกอบด้วยโรงงานกระดาษสา โรงงานเซรามิก โรงงานทอผ้า อันนี้เป็น ภาพของ กิจกรรมที่เราได้พาเด็กๆไปทำค่ะเป็นออก ไม่ว่าจะเป็นออกไปในพื้นที่ก็คือไปที่หมู่บ้านเลยเพื่อที่จะพบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าเชิญทางวิทยากรมาเพื่อที่จะเรียนรู้ในกิจกรรมในเรื่องของ เกี่ยวกับสมุนไพรในท้องถิ่นหรือว่าอะไรต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเด็กๆแต่ว่าด้วยยุคสมัยอะค่ะ เด็กๆยุคใหม่มักจะไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชน เขาจะสนใจสิ่งใหม่ๆไปด้านไปข้างหน้าไปเรื่อยๆดังนั้นการที่เรานำให้เขากลับมาเห็นคุณค่าหรือว่ากิจกรรมที่เน้นให้เด็กๆได้กลับมาเรียนรู้จากสิ่งที่มีในชุมชนเนี่ยเป็นส่วนช่วยนะคะโดยใช้กระบวนการของท่านอาจารย์อุทัยก็คือ การที่เราจะออกไปพื้นที่เนี่ย เด็กๆจะต้องมีการ วางแผนร่วมกันก่อน วางแผนร่วมกันในที่นี้ก็คือ ครูเนี่ยจะต้องเปลี่ยนบทบาทนะคะ ครูจะต้องไม่เป็นคนที่ตอบคำถามอย่างเดียวแต่ว่าครูจะต้องเป็นคนที่ตั้งคำถามนะคะตั้งคำถาม แล้วก็ไม่ต้องบอกความรู้ค่ะคุณครูครูไทยใช้คำบอกว่า คุณครูจะต้อง ทำให้ดูโง่ก่อนเพื่อให้เด็กๆฉลาด เพราะว่าถ้าคุณครูรู้ทุกอย่างเด็กๆจะมุ่งมาหาคุณครูค่ะ เด็กๆจะไม่ลองที่จะหาอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะค้นคว้าหาสิ่งต่างๆที่เขาอยากรู้ดังนั้นการที่ครู ทำเป็นไม่รู้บ้าง ก็จะทำให้เด็กๆเกิดความท้าทายว่าเขารู้มากกว่าเขาทำได้เยอะกว่าหรือว่าเขามีอะไรใหม่ๆมาแลกเปลี่ยนให้กับคุณครูแล้วคุณครูอย่างที่บอกคุณครูพอคุณครูไม่รู้คุณครูก็ต้องเป็นผู้ฟังว่าเขานำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้กลับมาใช้ยังไง โดยที่ จากเมื่อก่อนเราอาจจะถ้าเป็นครูสมัยก่อนเราจะต้องมีข้อมูลเยอะมากมีความรู้เยอะมากค้นคว้าเยอะมากแต่ เป็นคุณครูแนว construction คุณครูจะต้องเป็นที่ปรึกษาแต่ไม่ใช่เป็นผู้บอกความรู้ เราอาจจะชี้แนะแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้ว่าเราจะไปดูที่ไหนไปหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนบทบาทโดยที่ เด็กก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่ะคุณครูไม่เก่งหรือเปล่าแต่ว่าเราชี้แนะบอกว่าจริงๆแล้วเราหาข้อมูลแบบนี้จากที่ไหนได้นะลองไปดูไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทำให้เขาได้ลงมือปฏิบัติเองจริงๆเนี่ยความรู้จากการปฏิบัติเองเนี่ยมันเป็นความคงทนนะคะเด็กๆก็จะมี ความรู้ที่สามารถที่จะ ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆหรือในห้องได้โดยที่คุณครูไม่ต้องเป็นผู้บอกเพียงอย่างเดียวนะคะ จะเห็นได้ว่าจากการเรียนรู้แบบนี้เนี่ยท่านอาจารย์อุทัยบอกว่า เราทำให้เขาได้เรียนรู้เอง ดังนั้นเขาก็ควร มีโอกาสที่จะได้ให้คะแนนการทำงาน การให้คะแนนการทำงานของทางเราเนี่ยเด็กจะต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์ค่ะก็คือ ไม่ใช่คุณครูเป็นคนกำหนดเกณฑ์อย่างเดียวเพราะบางครั้งการที่คุณครูเป็นคนออกเกณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่สอดคล้องกับกิจกรรมที่เด็กๆทำก็ได้ เพราะว่าบางครั้ง เพื่อนในสมาชิกในกลุ่มเนี่ย การแบ่งหน้าที่ในการทำงานของคนแต่ละคนในกลุ่ม เนี่ยเขาก็จะมีการให้คะแนนของแต่ละคนซึ่งเด็กๆแต่ละคนความสามารถไม่เท่ากันดังนั้นบางคนที่ความสามารถด้านวิชาการอาจจะ ไม่เท่าเพื่อนแต่เขาทำศิลปะสวยมากเขาอาจจะเป็นช่วยในเรื่องของ การตกแต่งหรือการเตรียม present ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นการที่เด็กๆก็จะบอกว่า คุณต้องให้คะแนนเพื่อนคนนี้ด้วยเพราะว่าเขาถ้าเขาไม่ช่วยเรางานเราก็ไม่เสร็จงานเราก็ไม่สมบูรณ์ซึ่งสิ่งตรงนี้บางครั้งคุณครูอาจจะกำหนดเกณฑ์เพียงแค่กว้างๆแต่ถ้าเด็กๆเป็นผู้ร่วมในการกำหนดเกณฑ์เนี่ยก็จะทำให้ กิจกรรมหรือว่าการให้คะแนนชิ้นงานของเขาอะ ตอบโจทย์ของการทำงานของเขามากขึ้นค่ะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆทำงานนะคะเขาก็จะเห็นว่า เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มน่ะมีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการทำงานทุกคนแล้วก็ออกไป present โดยที่ คุณครู ไม่ได้เป็นตัวเอกอีกต่อไปค่ะคุณครูเพียงเป็นเพียงแค่ผู้คอย ช่วยชี้แนะแล้วก็เหมือนกับถามคำถามปลายเปิดอะค่ะถามคำถามปลายเปิดที่ทำให้เด็กๆ ได้ลองคิดหรือว่าได้นำเสนอ ให้มากขึ้นนะคะกับกิจกรรมที่เขาได้ทำอะค่ะ แล้วก็ดังนั้นก็คือจากกิจกรรมทั้งหมดที่คุณครูไทยแนะนำให้กับทางโรงเรียนแล้วก็คุณครูทำมาก็คือสิ่งที่คุณครูเราได้ทำหลังจากที่เรียนรู้กระบวนการของท่านอาจารย์อุทัยก็คือ ครูของเราค่ะจะต้องเปลี่ยนแปลงบทบาทใหม่ก็คือแทนที่จะเป็นเพียงแค่คนสอนที่อยู่หน้าห้องอะค่ะ เราก็จะต้องมีการเปลี่ยนใหม่ก็คือเราจะต้องไปเรียนรู้กับเด็กอะค่ะไปดูในสถานที่จริงไปทำงานจริงๆกับเด็กเลยโดยที่ ไม่ใช่เพียงแค่คนแจกใบงานหรือเปิดหนังสือสอนบรรยายอย่างเดียวผ่านสไลด์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่คุณครูเนี่ยเป็นผู้ร่วมเรียนรู้เนี่ยค่ะ จากคนสอนเราก็ไปเรียนรู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของผ้าชนเผ่าหรือกิจกรรมต่างๆดังนั้นพอเราไปในชุมชนไปในเป็นผู้ร่วมเรียนรู้กับเด็กๆเนี่ย เราก็มีการเปิดกว้างทำให้ เกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ 3ก็คือแล้วก็ที่สำคัญก็คือครูไม่เป็นคนให้คำตอบค่ะ แต่ว่าเราจะถามว่าต้องทำยังไง หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเป็นผู้คอยกระตุ้นให้เด็กๆได้ทดลองทำโดยที่เกิดข้อสงสัยแล้วเขาก็จะทดลองได้เปลี่ยนแปลง กิจกรรมของเขาได้อะค่ะ แล้วก็ ไม่เป็นคนให้ความรู้อีกต่อไปค่ะเราจะเป็นเพียงแค่แหล่งข้อมูลก็คือพาเขาไปหาข้อมูล นะคะพาไปลงพื้นที่จริงเลยไปดูสถานที่จริงพื้นที่จริงอย่างภาพนี้ก็คือไปที่ร้านกาแฟค่ะโรงงานกาแฟของดอยตุงไปดูเลยว่าที่เขา
ภาพ ครูคะภาพมันน่าจะไม่เปลี่ยน
ค่ะ เหรอคะเป็นภาพ
ครูฝนอาจจะลองเดี๋ยว stop sharing ละเราทำให้เป็น presentation mode แล้วก็ค่อยแชร์มันน่าจะเลื่อนตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องเปิดเป็น Presentation ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เห็นว่าถ้าเป็น presentation mode แล้วก็ค่อยแชร์มันน่าจะไปกับเรา มาแล้วค่ะครูฝนลองเปลี่ยนสไลด์นะ
เป็นไหมคะ
ไปด้วยแล้วค่ะโอเค
โอเคค่ะอันนี้เป็นภาพของร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟที่ดอยตุงอะค่ะเด็กๆก็สงสัยว่า เวลาที่เขาทำกาแฟกันเนี่ยเขาจะทำยังไงเราก็พาเด็กๆไปเป็นแหล่งข้อมูลก็คือพาไปหาแหล่งข้อมูลที่จะให้ความรู้กับเด็กๆเพราะว่า อย่างที่บอกคือคุณครูไม่ได้รู้ทุกอย่างดังนั้นคุณครูเป็นผู้ช่วยที่ดีก็คือพาเด็กๆไปหาแหล่งข้อมูลที่จะได้เรียนรู้ค่ะ จากคุณครูที่เป็นคนพูดคนเดียว ก็คือคนพูดที่หน้ากระดานคนเดียวคุณครูเป็นคนฟังแล้วค่ะตอนนี้เด็กๆจะเป็นผู้สวมบทบาทในการพูดก็คือพูดอธิบายใบงานหรือใบกิจกรรมของเขาที่เขาได้ทำให้กับเพื่อนๆฟังแล้วก็เพื่อนๆมีสามารถยกมือสอบถามได้ ในเรื่องของกิจกรรมในส่วนของการนำเสนอนะคะเราก็จะมีช่วงเวลาในการนำเสนอให้กับเด็กๆเสร็จแล้วก็จะมีการให้เพื่อนๆที่รับฟังการนำเสนอเนี่ยสอบถามจากข้อสงสัยหรือว่าชื่นชมในการทำงานของเพื่อนร่วมชั้นได้ค่ะ แล้วก็จากที่ครูต้องนำกิจกรรมกลายเป็นคุณครูเป็นแค่คนที่ให้คำปรึกษาค่ะ ให้คำปรึกษาในที่นี้ก็คือ โดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องบอกเด็กๆว่าต้องทำอะไรหรือเริ่มกิจกรรมตรงไหนแต่ว่าเพียงแค่ให้คอยเป็นผู้ช่วยเหลือชี้แนะให้กับเด็กๆเท่านั้นเองซึ่ง จากกิจกรรมแบบนี้ทำให้เกิดเขามีความมั่นใจค่ะเขาเป็นผู้นำเขาสามารถแนะนำเพื่อนในการทำกิจกรรมต่างๆในห้องได้โดยที่คุณครูไม่ต้องบอกนะคะ ค่ะ สุดท้ายก็คือ ที่สำคัญก็คือคุณครูจะพูดให้น้อยค่ะฟังให้เยอะขึ้นแล้วก็คอยแนะนำนะคะแล้วก็เรียนรู้ร่วมกับเด็กๆค่ะอันนี้คือหัวใจสำคัญสำหรับการที่จะให้เด็กๆกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็มีความกล้าในการทำงาน เพื่อที่จะให้เขาแสดงศักยภาพของเขาอย่างเต็มที่ค่ะ ค่ะของขายังพัฒนาก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ มี ข้อสักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะครูฝน ก็งั้นตอนนี้เราจะ เปิดเข้าสู่ช่วงสนทนาเปิดวงสนทนากันได้เลยนะคะ ก็ท่านไหนมีอยากให้ใจอยากเติมเต็มหรือมีคำถามที่จะชวนคุยต่อก็ ตอนนี้เป็นเวลาของพวกเราแล้วค่ะเชิญค่ะ คนส่งหัวใจให้นะคะ
ค่ะชื่นชมครูฝนก่อนเลยนะคะขออนุญาตนะคะ รู้สึกว่า เราเห็นการพาเด็กลงไปที่ชุมชนค่ะเชื่อมโยงตัวเขากับชุมชนซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะทำเนาะแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาเขาลงชุมชนนะคะเขาจะเห็นปัญหา แล้วเขาก็ น่าจะเกิดความฉุกคิดบางอย่าง แล้วก็เวลาเขาเติบโตเขาก็คงอยากจะกลับมาพัฒนาชุมชนของตัวเองนะคะ ครูไทยโชคดีที่ดรุณสิกขาลัยเคยพาพวกเราอะค่ะไปเรียนรู้ที่ดอยตุงค่ะ แล้วก็ อยากจะสอบถามครูฝนนิดนึงค่ะเวลาลงไปตาม สถานีต่างๆในการอย่างเช่นลงกระดาษสา หรือว่าลงกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ เวลาการคิดหัวข้อเรื่องในการเรียนรู้อะค่ะเราตั้งให้เขาหรือว่าเขาเกิด คำถามเอ๊ะขึ้นมาในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆก่อนที่เราจะออกไปที่พื้นที่อะค่ะเราจะมีการคุยกับเด็กๆก่อนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพในชุมชนของเราว่าเรามีอาชีพอะไรบ้างซึ่งในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงเนี่ยค่ะจะมีอาชีพที่เป็นอาชีพเกษตรกับอาชีพที่ทำงานร่วมกับทางโครงการ อาชีพที่ทำงานร่วมกับทางโครงการเนี่ยมีอะไรบ้างเขาก็จะบอกว่าพ่อแม่เขาทำงานอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ใช้วิธีสอบถามเขาบอกว่าแล้วเด็กๆทราบไหมว่าพ่อแม่ไปทำอะไรที่โรงงาน เพราะเด็กๆก็จะตอบว่าพ่อแม่ไปทำงานโรงงาน ทำกระดาษค่ะ ทำเซรามิกค่ะแล้วรู้ไหมว่าทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะเกิดความสงสัยว่าอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเรา แล้วกว่าจะเป็นกระดาษนี้ต้องทำยังไง แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับมีการเปิดเป็นกลุ่มอะค่ะว่า ในห้องของเราเนี่ยสนใจกิจกรรมตรงส่วนไหนของโรงงานเพราะว่าการเข้าพื้นที่เนี่ยเราจะต้องทำหนังสือแล้วก็แจ้งกำหนดการไปทางดอยตุงว่าเราจะดูส่วนไหน พอเด็กๆเขารวบรวมกลุ่มกันว่ากลุ่มนี้เขาสนใจเรื่องกระดาษสาเขาอยากรู้ว่ากระดาษสาทำยังไงซึ่งที่โรงงานเนี่ยไม่ได้สิ้นสุดแค่เป็นกระดาษนะคะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เลยค่ะเป็นกล่องเป็นถุงเป็นทุกอย่างเลยซึ่งเขาก็เกิดแบบความสงสัยว่า ถ้าแม่ไปทำแค่กระดาษเฉยๆทำไมต้องไปทุกวันอะ กระดาษต้องทำเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยค่ะก็เลยเกิดข้อสงสัยแล้วก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่า หนูอยากไปที่โรงงานค่ะหนูอยากไปดูว่า งานของแม่คืออะไร ก็เลยเกิดเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เราลงพื้นที่เข้าไปในพื้นที่เพื่อไปเก็บข้อมูล ดังนั้นเขาก็จะวางแผนแล้วว่าถ้าไปโรงงานเขาจะไปทำอะไรบ้าง เราก็จะมีการคุยกันว่าอย่างหนูอยากไปกระดาษสาเนี่ยหนูอยากรู้อะไรเขาก็จะ list ออกมาเป็นข้อๆว่าเขาอยากรู้อะไร พอเขาอยากรู้อะไรเสร็จปุ๊บ ข้อมูลตรงนั้นอ่ะเราจะเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะประสานกับทางโครงการว่าเราจะเข้าไปแล้วก็ทางโครงการดีมากก็คือเขามีเจ้าหน้าที่ค่ะ เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะให้ข้อมูลและพาเด็กๆไปตามจุดต่างๆเพื่อที่เขาจะได้เก็บข้อมูลมาแล้วค่อยมาทำกลับมาทำโปรเจกต์ที่โรงเรียน โปรเจกต์ที่เกิดก็คือเด็กก็จะเกิดขึ้นว่า เขาจะทำกระดาษสาจากกระดาษรีไซเคิล เพราะว่ากระดาษสาต้องทำจากสาจริงๆใช่ไหมคะแล้วเราไม่สามารถหาต้นปอสาจริงๆมา ดังนั้นเด็กๆบอกว่าโรงเรียนเรามีทรัพยากรอะไรเขาก็มาคุยกัน คุณครูคะหนูเคยเห็นในทีวีเขาทำกระดาษจากกระดาษสาจากกระดาษรีไซเคิลเราทำได้ไหม เราก็บอกว่าอ๋อถ้างั้นเราก็ลองดูก็ได้ แล้วเด็กๆเขาก็เริ่มหาข้อมูลก็คือทำให้ มันสามารถขับเคลื่อนไปได้โดยกระบวนการของเด็กๆเองอะค่ะจากการกำหนดการของเขาค่ะ
ค่ะดีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นโจทย์การเรียนรู้นี่ถ้าเชื่อมกับชีวิตจริงโจทย์จริงเนี่ยน่าสนใจสำหรับเด็กๆนะคะมีครูโรน่าส่งหัวใจให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
รู้สึกชื่นชมเมื่อกี้เนี่ยขาดไปเป็นช่วงๆค่ะ อินเทอร์เน็ตหายไป <laughs> เพิ่งกลับเข้ามาตอน feedback เนี่ยนะคะ เปิดวงสนทนาช่วงท้าย ทีนี้มองภาพใหญ่ๆแล้วเห็นว่าโรงเรียนขาแหย่งเนี่ยค่ะ รู้สึกว่า มีโอกาสดีมากในเรื่องของ resource นะคะ แหล่งเรียนรู้ที่แบบดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ นี้อยากสอบถามนิดนึงว่ามีประเด็นตรงไหนบ้างที่ครูฝนน่ะรู้สึกว่าอยากให้เด็กพัฒนาหรือต่อยอดการเรียนรู้ของเขาไปอีก อันนี้คือถามเพื่อเป็นแนวในอนาคตนะคะ เพราะว่าอย่างดารุณเนี่ยค่ะ จุดอ่อนของเราคือ resource ที่เป็นธรรมชาติแหล่งเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ได้มีโอกาส พาเด็กๆเมื่อประมาณก่อนโควิดเนาะเราเนี่ยทีมป.ปลายเนี่ยค่ะได้ไปเข้าค่ายพาไปที่ดอยตุงทีนี้ก็เลยมองว่าถ้ามีโอกาสต่อยอดร่วมกันในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ ดรุณทำงานร่วมกับโรงเรียนขาแหย่ง ทำกิจกรรมทำค่ายร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยถามคำถามอันนี้ไว้ เผื่อครูฝนมีไอเดียอยากจะต่อยอดอะไรกับเด็กๆแล้วดรุณช่วยได้ก็จะได้แบ่งปันกัน
ค่ะก็คือจริงๆโปรเจกต์ในอนาคตตอนนี้ก็คือของเราอย่างที่หลายๆคนทราบกันก็คือตอนนี้เรากำลังทำ Fab Lab ใช่ไหมคะ ดังนั้นเรากำลังจะนำกระบวนการที่เราเคยเรียนมาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการที่จะทำให้เด็กๆข้ามจากจุดที่เป็น ข้อมูลจากธรรมชาติค่ะให้เขาถ่ายทอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ หรือสิ่งที่ สะท้อนความคิดในแบบสมัยใหม่มากขึ้นเพราะว่าการเรียนรู้จากอดีตอะ เรามีข้อมูลมาบางส่วนแล้วแต่เราจะทำยังไงให้ข้อมูลที่มันมีจากอดีตเนี่ยเกิดสิ่งใหม่ๆในอนาคตโดยที่เขาสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้หรือว่าในอนาคตอาจจะมากมายถึงขนาดสร้างอาชีพได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตของเขาในส่วนของเรื่องของการปรับใช้เทคโนโลยี เพื่อในการ สร้างผลงานหรือชิ้นงานสำหรับเด็กๆโดยตรงจากความที่เขาสนใจโดยตัวเขาเองอะค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนของเราก็คือที่ขายอย่างเนี่ยเราจะสอน ใช้กระบวนการสอนที่ค่อนข้างที่จะให้เด็กมีโอกาสเลือก ตั้งแต่อนุบาลนะคะอนุบาลเราเรียนมอนเตสซอรี่เด็กๆก็เลือกเอง พอประถมเนี่ยเด็กๆก็เรียนแบบ task base ก็คือได้ฝึกการใช้ภาระงานก็คือมีการให้ภาระงานแล้วก็เด็กๆการออกแบบภาระงานหรือชิ้นงานด้วยตัวเอง มาโดยตลอดแต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่เรายังไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีหรือว่าการถ่ายทอดต่อยอดให้มันยากขึ้นหรือมีศักยภาพที่สูงขึ้นกว่าที่เราเคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะมีโอกาสในอนาคตก็คือเราอยากจะส่งเสริมให้เด็กๆได้มีโอกาสได้พัฒนาในด้านของ ความสามารถด้านเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขารู้หรือว่า พื้นฐานเดิมที่เขามีให้กับคนอื่นได้รับรู้มากขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หรือเปล่าคะที่ทำเรื่อง หลักสูตร Fab Lab อะค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เจอตัวแล้ว
ที่ ที่โทรศัพท์คุยกัน
<laughs> ค่ะ ช่วงนี้จะยุ่งยุ่งนิดนึงค่ะโรงเรียนจะใกล้จะเปิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรยินดีเลย
ครูตา <laughs> ค่ะก็มีอะไรให้ครูโรน่าช่วยหรือดรุณสิกขาลัยสนับสนุนได้ก็ยินดีเลยนะคะ เมื่อกี้ฟังแล้วก็มีอันหนึ่งอ่ะที่ครูตาว่าครูฝนจะเป็นคนที่แชร์ได้ดีมากๆเลยคือที่โรงเรียน
ยินดีมากค่ะ
บ้านขายอย่างพัฒนาเนี่ย ตอนตั้งแต่อนุบาลขึ้นไปเนี่ยจะใช้วิธีการเรียนมอนเตสซอรี่สร้างฐานการเรียนรู้ให้เด็กๆนะคะเนี่ยครูอยากให้ครูฝนแชร์ว่ามอนเตสซอรี่เมื่อมันมาเจอกันกับ
ค่ะ
Constructionism เนี่ยมันเป็นคู่หูกันไหมคะหรือว่ามันเข้ากันไหมหรืออะไรที่เป็นอุปสรรคต่อกันบ้าง
จริงๆมอนเตสซอรี่เนี่ย ค่อนข้างที่จะส่งเสริม construction ค่ะ เพราะว่าเด็กมอนเตสซอรี่จะทำให้เด็กๆมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง เพราะว่าเด็กๆจะเลือกงานหรือชิ้นงานที่เขาสนใจที่จะทำตั้งแต่อนุบาลนะคะ คือเด็กอนุบาลของเราจะทำงานที่เป็นส่วนตัวมากๆก็คือ independent เลยค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเขาอยากบางคนตัวเล็กอยู่3 ขวบแต่อยากทำเขียนหนังสือเราก็ให้เขาเขียน อย่างตัวเล็กๆบางคนอยากทำคณิตศาสตร์ซึ่งที่บ้านเขาสอนนับเลขมาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากมานับที่โรงเรียนคุณครูก็ให้ทำค่ะก็คือให้ทำจากความสนใจที่เป็นพื้นฐานโดยตรง พอทำจากความสนใจพอเขาขึ้นชั้นที่โตขึ้นเนี่ยเขาก็จะ มีสิทธิ์มีเสียงในการบอกว่าเขาต้องการอะไรหรืออยากทำอะไร มากขึ้นกว่าเด็กๆรุ่นก่อนๆที่ต้องรอคุณครูบอกว่าหนูต้องทำนี่นะหนูต้องทำนั่นนะอะไรเงี้ยค่ะ แต่เด็กที่เรียนมอนเตสซอรี่ที่ห้องเนี่ยก็คือถ้าอย่างอนุบาล3ที่ก่อนจะขึ้นป.1 เนี่ยเขาจะมี step ของเขามาเลยว่าเช้าเนี้ยเขาจะทำอะไร เขามาถึงเขาก็จะบอกคุณครูเลยคะครูคะเดี๋ยวหนูจะทำอันนี้นะคะเสร็จแล้วหนูทำคณิตก่อนค่ะแล้วหนูจะไปทำภาษาไทยแล้วหนูค่อยมาทำศิลปะทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะมีการวางแผนงานของเขาเองโดยตั้งแต่ชั้นเล็กๆเลยแล้วพอเขาขึ้นชั้นโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการจัดการของตัวเองในกลุ่ม ก็คือกิจกรรมกลุ่มเนี่ยจะมีมากขึ้นในช่วงชั้นประถมแต่ว่าชั้นอนุบาลเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมเดี่ยวจะมีกลุ่มได้ก็คือไม่เกิน3คน เด็กๆก็จะทำเป็นกลุ่มพร้อมกันได้ในบางกิจกรรมค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นกิจกรรมเดี่ยวเพื่อให้เขาเหมือนกับเขาค้นพบสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งเด็กบางคนเนี่ยก็คือเรื่องของศิลปะนี่เด่นมากทำงานศิลปะได้ดีมากเลยพอขึ้นชั้นโตขึ้นเขาก็สามารถทำงานที่ present ให้กับคนอื่นดูได้ หรือว่าเด็กที่พร้อมด้านการอ่านการเขียนเนี่ย เขาพร้อมตั้งแต่อนุบาลพอขึ้นชั้นโตขึ้นเขาก็สามารถแสดงศักยภาพได้ก็คือเหมือนกับค้นพบสิ่งที่ตัวเองสนใจตั้งแต่เล็กอะค่ะ แล้วก็เลือกที่อยากจะทำในกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยกล้าที่จะบอกคุณครูว่าหนูอยากทำอะไร หนูไม่อยากทำอันนี้เพราะอะไร ซึ่งเขาจะอธิบายให้เราฟังว่าหนูยังไม่อยากทำศิลปะค่ะ หนูทำศิลปะไม่สวยแต่หนูทำคณิตศาสตร์ก่อนได้ แต่หนูจะทำศิลปะทีหลัง เนี้ยค่ะก็คือเหมือนกับมีการ กล้าที่จะบอกคุณครูหรือว่ากล้าที่จะเลือกที่จะ ปฏิเสธหรืออธิบายเหตุผล ซึ่งเขาจะมีเหตุผลของเขาอะค่ะว่าเขาจะทำอันนี้เพราะอะไรนะคะ เลยคิดว่าสิ่งตรงนี้เป็นพื้นฐานที่ดีที่ให้เด็กๆที่จะกล้าที่จะพูดแล้วก็บอกความต้องการของเขาเองในชั้นที่โตขึ้นค่ะ
ก็ครูตาเคยได้ไปทัศนศึกษาสั้นๆ แล้วก็อยู่ด้วย 3-4 วันเนาะเห็นเลยค่ะว่าโอ้โหเรื่องเจตจำนงเรื่องการฝึกตัดสินใจพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่เราจะเปิดให้เพื่อนเข้าหรือการปฏิเสธ
ค่ะ
ให้เพื่อนไม่เข้าเพราะเรื่องส่วนตัวของเนี่ยอันนี้ฝึกตั้งแต่เล็กเลยแล้วก็ เป็นปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่น่าสนใจมากค่ะเป็นฐานของการเรียนรู้ ค่ะก็เผื่อถ้าคุณครูประถมศึกษาท่านไหนสนใจหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุบาลนะคะก็ครูฝนเป็นแหล่ง resource แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงทำเรื่องมอนเตสซอรี่มากี่ปีแล้วนะคะครูฝน
อ่ามอนเตสซอรี่
นับนานนับนาน
<laughs> น่าจะ เกินกว่า
เกือบ 20
สิบ 14 15 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
สอนอนุบาล
14-15 ปีทำเองด้วยเนาะแล้วก็
45 ปีแล้วค่ะ ค่ะ
ที่ทางของ แม่ฟ้าหลวงทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก็มี
ค่ะ
facilitator ที่เรียกว่ามี
ค่ะ
passion ด้าน Montessori อยู่ในเมืองไทยเราด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เผื่อได้เป็นโปรเจกต์ร่วมกันได้ค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณครูฝนมากค่ะ